สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างหรือว่าเรียกว่าเป็นขนมหวานก็ได้แบบง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็น honeycomb ค่ะเพื่อนๆหรือว่าอารมณ์มันจะคล้ายๆกับตัวขนมน้ำตาลนะ แต่ว่ามันจะมีความเป็นแบบน้ำผึ้งหอมน้ำผึ้งหอมหวานมากทำง่ายแต่ว่ากินเยอะไปก็ไม่ดี เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น honeycomb เนาะมันหวานมากนะคะ ในนี้ก็จะมีน้ำตาลน้ำผึ้งพวกนี้มีแต่อะไรที่มันหวานๆกินแต่พอดีกินแต่พอหายอยากนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ทำในวันนี้มีอะไรบ้างสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ใช้ทั้งหมด 100 กรัม น้ำผึ้ง 100 ml ค่ะ น้ำเปล่า 50 ml ค่ะ แล้วก็มีผงฟูนะคะ 5 กรัม วัตถุดิบมีแค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเพื่อนๆเราก็เริ่มจากผสมน้ำตาล น้ำเปล่านะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ใส่ลงไปเลย หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟค่ะเพื่อนๆ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนิดนึง แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาละลายเข้ากันนะคะ เราก็คนให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันนะคะ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าตัว น้ำผึ้งของเราเนี่ยจะมีความข้นหนืดขึ้นมากกว่านี้นะคะ อันนี้เขายังเป็นน้ำแบบใสๆอยู่เลยนะ ตอนนี้นะคะตัว น้ำผึ้งน้ำตาลของเราก็มีความสีเข้มขึ้นมาแล้วก็มีความข้นหนืดขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้ข้นมากนะเพื่อนๆ ไม่ได้แบบเหนียวหนืดขนาดนั้นนะ แต่ก็มีความหนืดขึ้น ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ตัว ผงฟูลงไปค่ะ เราจะปิดไฟก่อนนะ ปิดไฟปุ๊บใส่ผงฟูได้เลย แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ เนี่ยนะคะผงฟูจะทำให้ตัวน้ำผึ้งเนี่ยเขาฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเป็นอันว่าใช้ได้เราจะเอาเขาไปเทใส่ภาชนะแล้วเดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นกันค่ะ เทเขาลงไปในภาชนะที่แบบจริงๆเราควรจะรองด้วยกระดาษไขก็ได้ แต่ว่าของเราวันนี้มันหมดนะคะ เราก็เลยเลือกจานที่คิดว่ามันน่าจะไม่ติดนะ แค่คิดว่าแต่อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันติดหรือเปล่านะคะ ก็นั่นแหละ เทใส่ภาชนะที่เราคิดว่าเขาจะไม่ติด เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็เอาเขาไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็แช่เขาไว้สักพักใหญ่จนเขามีความแข็งแล้วก็เซตตัวแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครวางเอาไว้บนกระดาษไขกระดาษรองอบหรือว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ติด มันก็สามารถเอามาหักเป็นชิ้นๆได้เลย ซึ่งเรายังไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเราใส่ในจานแล้วมันก็ติดด้วยนะคะเพื่อนๆ มันทำให้เราต้องค่อยๆแงะออก ซึ่งรูปร่างมันก็จะไม่ได้สวย แต่จริงๆปกติแล้วของพวกนี้เขาก็ทุบให้มันแตกเป็นเสี่ยงๆนะ แล้วก็เอามากินกัน ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาวิธีเอาออกจากจานก่อนนะคะ และนี่นะคะก็เป็นส่วนที่เราแงะออกมาได้นะเพื่อนๆ เขาก็จะมีความกรอบหอมหวานมากๆเลยนะคะ มันไม่ได้แข็งแบบลูกอมเคี้ยวยากๆนะ แต่คือมันสามารถกัดได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้กรอบจนถึงขนาดแบบว่ากรอบมากแบบขนมถุงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือมันเป็นความกรอบที่กำลังพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ มีความหอมกลิ่นน้ำผึ้งชัดเจนมาก ความหอมหวานเนี่ยมาเต็มแน่นอนเลยนะ ก็ ถ้าใครอยากจะกินก็ลองไปทำดู สนุกดีกินกับไอติมก็อร่อยนะเพื่อนๆเนี่ย หรือว่ากินเปล่าๆกินเล่นก็ได้ แต่ มันต้องกินแต่พอดีนะ เพราะว่ามันหวานมาก มีความหวานหอมมาก กินมากไปเบาหวานถามหาแน่นอนเลยนะคะ น้ำตาลเนี่ยมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพนะคะ เราก็ต้องกินแค่พอหายอยากก็พอเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มตรงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ